ท้องผูกแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองถ่ายออกไม่หมดปริมาณที่กินเข้าไปกับที่ถ่ายออกมามันไม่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 สมดุลเราไม่สบายท้อง
ค่ะ มันไม่สมดุลกัน ค่ะ
อึดอัดเวลาเราเดินเวลาเรานั่งเรามีความรู้สึกว่าเหมือนกับคุณท้องอะค่ะ
อื ม
หายใจไม่ค่อยสะดวกด้วยถ้าว่าถ่ายออกมาไม่หมดอะน้องๆที่ทำงานทักพี่เรืองลูกพี่เรืองก็โตแล้วตั้งสิบสาม
อ้อ
สิบสี่แล้วทำไมพี่เรืองยังท้องโตอยู่ ทานหนึ่งซองแรกมีความรู้สึกว่ามันโล่งอะค่ะท้องโล่งแล้วก็ถ่ายเยอะมากไม่แบงค่ะคุ้มมากเลย เราก็หมดปัญหาเรื่องท้องป่องแล้วก็ไม่อึดอัดแล้วเราก็ไม่กังวลอะไรอีกแล้วก็ถ้าใครมีปัญหาเหมือนพี่เรืองถ่ายออกไม่หมดท้องป่องหรือว่าอยากให้พุงบางๆก็ทานตัวนี้ได้นะคะ
Balance F Fiber
บาลานซ์ F Fiber คุ้มมากเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะชิวก็อยู่ที่อำเภอเมืองค่ะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ และวันนี้นะคะมีลูกค้าหลายเคสเลยค่ะ แต่ละเคสนะคะเป็นเคสที่หนักมากๆเลยนะคะ มีทั้งแผลเบาหวานนะคะ แล้วก็อาหารไม่ย่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันเลยค่ะ ใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะ อย่างที่ชิวพูดมานะคะ ก็ต้องหยุดฟังคลิปเลยนะคะ ตามชิวมาเลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็อีกหนึ่งเคสนะคะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ใครนะคะที่ท้องผูกถ่ายไม่ออกนะคะ ต้องหยุดฟังเลยค่ะ เพราะว่าเคสนี้นะคะ ทานตัว Balance F ค่ะ แล้วก็ขับถ่ายดีนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะว่าลูกค้านะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ เป็นอะไรมานะคะ เพื่อนๆที่ทำงานนะคะ ถึงทักกันค่ะนะคะ แล้วตอนนี้เมื่อทาน Balance F นะคะ อาการดีขึ้นอย่างไรบ้างแล้วนะคะ หน้าท้องนะคะ หุ่นนะคะ slender ยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังลูกค้ากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยนะคะ ว่าชื่ออะไรอายุเท่าไหร่ตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่คะ
อ๋อ รุ่งเรืองงามสง่าค่ะเป็นพนักงานช่วยเหลือคนไข้มกรานี้ก็สี่สิบสองเต็มแล้วค่ะ
ค่ะ พี่เรืองขาเดี๋ยวเราย้อนกันไปหน่อยค่ะพี่เรืองว่าก่อนมาทาน Balance F พี่เรืองมีอาการอย่างไรบ้างคะ
เอ่อท้องผูกแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองเหมือนกับถ่ายออกไม่หมดค่ะ
อือหือพี่เรืองบอกว่าก่อนสัมภาษณ์กันบอกว่ามันมันไม่สุดใช่ไหม
ไม่ ใช่ค่ะถ่าย
ทั้งทที่ว่าเราเรากินก็กินเยอะ
กินเยอะกินกินเยอะกินกินกินจุบจิบทั้งวันด้วยแล้วก็มีความรู้สึกว่าตัวเองปริมาณที่กินเข้าไปกับที่ถ่ายออกมามันไม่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 สมดุล
ค่ะ ค่ะ มันไม่สมดุลกันมันรู้สึกข้างในตัวเองไหมพี่เรืองว่ามันมีอะไรค้างในท้อง
รู้สึกค่ะรู้สึกว่า เราไม่สบายท้องเราถ่ายออกมาแล้วเราเรายังมีอะไรอยู่ในท้องอีกต้องถ่ายออกมาอีก
อ่า เหมือนปกติอะเวลาคนเราขับถ่ายเนาะคุณผู้ชม มันจะต้องแบบเบาตัว
ใช่ค่ะ
แต่อันนี้มันมันยังรู้สึกว่ามัน
ยังยังรู้สึกว่ายังมีอยู่ข้างในอยากอยากถ่ายออกมาอีก
ทีนี้มันมันส่งผลกระทบต่อเรายังไงบ้างคะพี่เรืองในชีวิตประจำวัน
อ๋ออึดอัดค่ะเวลาเดินพี่เรืองเป็นคนเก็บเครื่องมือแล้วก็ช่วยหมอข้างเก้าอี้บ้าง
ค่ะ
อึดอัดเวลาเราเดินเวลาเรานั่งเรามีความรู้สึกว่านั่งแล้วเหมือนเหมือนกับอกค้ำท้องเหมือนกับคุณท้องอะค่ะ
อื มค่ะ
เหมือนคุณท้อง
ค่ะ
อึดอัดแล้วก็ หายใจไม่ค่อยสะดวกด้วยถ้าว่าถ่ายออกมาไม่หมดอ่ะมัน
อ่าฮะ
มีความรู้สึกว่าตัวเองอึดอัดเหมือนกับท้องป่อง
อืมมีใครทักไหมคะพี่เรืองคะ
มีมีเพื่อนมีน้องๆที่ที่ทำงานทักค่ะ
เขาทักว่าไงคะพี่เรือง
ว่าพี่เรืองอยู่อยู่เหมือนคุณท้องเลยนะลูกพี่เรืองก็โตแล้วตั้งสิบสามสิบสี่แล้วทำไมพี่เรืองยังท้องโตอยู่ปกติเพื่อนเพื่อนน่ะ
อ๋อ อ่าฮะ
ถ้าลูกโตขนาดนี้พุงก็แห้งกันหมดแล้ว
อ่าสภาพจิตใจเราเป็นไงพอเขาทักมาอย่างเงี้ยพี่เรือง
เออพอทักมาเราก็มีความรู้สึกว่าเออถ้าว่าเรามองจากเพื่อนในกลุ่มเดียวกันอ่ะ
อืม
ลูกรุ่นรุ่นอ่ะเขาก็ท้องน้อยกว่าเรานะแต่เราเดินไปไหนทำงานหรือว่าก็เดินไปแผนกอื่นอ่ะ
อือฮึ อืม ค่ะ
มีความรู้สึกว่าพุงมันนำหน้า <laughs> พุง
เออ
พุงเดินพุงนำหน้าเหมือนคนท้องสักประมาณสักสามสี่เดือนอยู่ตลอดเวลา
เออ ค่ะมันก็คือเป็นปัญหากวนใจเราแหละเนาะมันอึดอัดตัวด้วยคนทักด้วยมันก็
ใช่ค่ะ เราก็อยากพุงแห้งอยากสวยนะ
อ่าผู้หญิงอะเนาะพี่เรืองมารู้จักกับตัวบาลานซ์ เอฟ ได้ยังไงคะพี่เรืองคะ
อ๋อมีพี่ที่ทำงานที่คลินิกด้วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แกพูดให้หมอฟังแล้วก็แกกินอยู่ด้วยพี่เขาบอกว่าตัวนี้มันของในรีทอกในลำไส้แล้วก็
เป็นดีท็อกเป็นขับของเสียในร่างอ่าฮะ
พี่เรืองที่บ้านพี่เรืองประวัติก็มีญาติเป็นมะเร็งอยู่ด้วยก็ค่อนข้างจะกลัวนิดนึง
อ๋อ อ๋อกลัวว่าเดี๋ยวมันปล่อยไปนานๆมันอาจจะก่อให้เกิดมะเร็งได้
ก็เลย ใช่ ใช่ ก็เลยกลัวนิดนึงก็เลยขอพี่เขาสั่งแล้วก็ลองกินดู
ค่ะถามพี่เรืองนิดนึงว่าเมื่อเมื่อก่อนอ่ะเคยทานตัวดีท็อกอะไรอย่างนี้มาก่อนไหมคะ
พอ เคยทานทานอยู่หลายยี่ห้อน้องสาวเขาเป็นคนที่ว่าสั่งยี่ห้อไหนดีเขาก็สั่งแล้วเราก็ไม่ได้ทานเป็นประจำคือเห็นน้องแล้วเอาของมาทาน
ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ
พอเห็นน้องใช้ยี่ห้อนี้เอาของมาทานแต่มันก็ไม่ได้ผลเพราะพี่เรืองไม่ได้ทานเป็นประจำ
จ้ะ ค่ะ แต่ถึงจุดหนึ่งแล้วที่ไม่ไหวแล้วฉันจะต้องสั่งมาทานแล้วพอสั่งมาทานหนึ่งซองแรกพี่เรืองรู้สึกไงจ๊ะ
ค่ะ ทานหนึ่งซองแรกมีความรู้สึกว่ามันโล่งอะค่ะมันโล่งถ่ายเวลาทานแล้วก็พอตื่นเช้ามาพี่เรืองเป็นคนกินกาแฟด้วยพอตื่นเช้ามา
อืมจ้ะ
ทานทานในนี้เข้าไปตอนบ่ายสองนะพี่เรืองก็ก็ไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการทานแต่ทานตอนบ่ายสอง
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอรุ่งเช้าตีห้าทานกาแฟแล้วก็สักห้านาทีสิบนาทีได้ไปถ่ายท้องโล่งท้องโล่งแล้วก็ถ่ายเยอะมากออกมาเราหันกลับไปดูเวลาเราถ่ายเราก็หันกลับไปดูของของเราอะว่ามันออกมาเยอะอ่าใช่
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ใช่มันเป็นปกติอยู่แล้ว ค่ะ
เยอะมาก
คือปกติเราจะไม่ได้ถ่ายเยอะขนาดนี้
ใช่ค่ะ
อันนี้เรียกว่าวันนั้นก็คือหมดเขาเรียกว่าหมดไส้หมดพุง
หมดไส้หมดพุง <laughs> ก็ดีใจพอทานตัวนี้โล่งก็ดีใจก็เลยไปคุยกับพี่ที่เรารู้จักสั่งซื้อต่อเลย
ค่ะ อ่าฮะ นะคะคือตอนนี้ก็ยังมีการทานเรื่อยๆอยู่
<laughs> ยังทานอยู่ค่ะ
เต็มสิบคะแนนพี่เรืองให้บาลานซ์ เอฟ กี่คะแนนดีคะ
เก้าคะแนนเลยค่ะ
อ่านะคะถ้าถามหน่อยว่าราคาเมื่อเทียบกับผลลัพธ์ที่เราได้ค่ะพี่เรืองคิดว่ามันแพงไหมคะ
ไม่แพงค่ะคุ้มมากเลย <laughs> กับร่างกายเราที่ได้รับ
นะคะ
ทานเข้าไปแล้วมันมันถ่ายดีแล้วก็เราก็หมดกังวลเรื่องท้องป่อง เราทานถ้าเราทานทุกวัน
ค่ะ
ถ่ายทุกวันปกติทุกวันเราก็หมดปัญหาเรื่องท้องป่องแล้วก็ไม่อึดอัดแล้วเราก็ไม่กังวลอะไรอีกแล้ว
อืม อืม
เพราะคนเราเวลาถ่ายไม่หมดท้องเนี่ย
จ้ะ
บางบางครั้งนะคะมีความรู้สึกว่าจะไข้นิดๆว่าร้อนหน่อยๆไม่ค่อยสบายแล้วมันเวลาเราถ่ายไม่หมดอะค่ะ
อื ม
เรากินอะไรก็ไม่สบายพุงกินแล้วมันแน่นแต่พอ
แต่ตอนนี้ก็ happy happy เลย
สบาย มาก กินได้สบายมาก
นะคะเอาอย่างนี้อยากจะให้พี่เรืองนะคะช่วยฝากหน่อยเกี่ยวกับคนที่ดูคลิปนี้อยู่เผื่อว่าเขากำลังหาข้อมูลมีอาการแบบพี่เรืองเลยก็คือถ่ายไม่สุดถ่ายไม่หมดพุงป่องอยากจะหาตัวช่วยพี่เรืองช่วยฝากหน่อยเผื่อว่าคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขาค่ะ
ก็ถ้าใครมีปัญหาเหมือนพี่เรืองที่ว่าถ่ายออกไม่หมดท้อง ท้องป่องหรือว่ามีเพื่อนทักแล้วก็ไม่ค่อยสบายใจในตัวเองว่าอยากให้พุงบางๆก็ทานตัวนี้ได้นะคะ
Balance F Fiber ค่ะ
บาลานเอฟไฟเบอร์ราคาไม่แพงราคาถ้าถ้าคิดกับการหาหมอหรือว่าการรักษาตัวในอนาคตอ่ะคุ้มมากเลยค่ะเราทานตัวนี้ไม่กี่บาทค่ะถูกมากเลยสำหรับพี่เรืองที่ได้มาเจอ
อ่านะคะก็วันนี้ชิวก็ต้องขอขอบคุณพี่เรืองมากเลยนะที่ไว้ใจให้
ค่ะสวัสดี
Balance F Fiber Detox นะคะได้ดูแลสุขภาพนะคะเพราะว่าร่างกายคนเรานะคะสำคัญมากเลยนะคะและลำไส้นะคะเปรียบเสมือนสมองที่สองของร่างกายนะคะเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีๆนะคะแล้วก็ให้เขาสะอาดนะคะด้วยการดีท็อกซ์ด้วยไฟเบอร์ฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะมักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอนะคะเหมือนที่พี่เรืองนะคะให้
ค่ะ
Balance F Fiber Detox ได้ดูแลร่างกายค่ะเคสหน้านะคะชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะแล้วจะมีเรื่องราวดีๆของลูกค้าท่านไหนนะคะมาฝากกันอย่าลืมติดตามชมนะคะได้ที่ Balance Brand นะคะทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มค่ะวันนี้นะคะชิวและพี่เรืองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย